วิธีล้างพลังงานลบก่อนนอนทำแบบนี้ค่ะ ทำไมเราต้องล้างพลังงานลบด้วย ทุกคนคะ ในทุกๆวันในการใช้ชีวิตของเราในทุกๆวันเราจะได้รับพลังงานทั้งดีและลบ และส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานลบ ฉะนั้นถ้าเราไม่ล้างพลังงานลบ นั่นหมายถึงพลังงานลบของเราจะถูกสะสมด้วยจิตใต้สำนึกของเรา ฉะนั้นก่อนนอนทุกคนคะเราควรจะล้างพลังงานลบ ร่างกายเรายังอาบน้ำทุกวัน เราชำระร่างกายทุกวัน แต่จิตใจของเราซึ่ง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราจึงต้องชำระล้างเขาออกไปเช่นกัน ฉะนั้นการทำสมาธิล้างพลังงานลบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ทุกคนคะ ถ้าคุณล้างพลังงานลบในทุกๆวัน ก่อนที่คุณจะนอนนะคะ จิตใต้สำนึกนะคะ จะได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ ก่อนที่เราจะนอน เวลาที่เราโปรแกรมจิต จิตใต้สำนึกเซเยส รับข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างให้เราในขณะที่เราหลับ ฉะนั้น การล้างพลังงานลบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะทุกคน แต่ถ้าถ้าคุณไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ ครูสอนไว้ในคอร์ส สิบสี่ วันปั้นชีวิตใหม่ด้วยสมาธิจินตภาพ ใครสนใจเรียนคอร์สนะคะ ล้างพลังงาน ลบก่อนนอน ทักมาได้ค่ะ